สวัสดีครับวันนี้ได้รถมาอีกคันนะครับคันนี้เป็นตัว Alphard SC นะครับปี 19 ตัวท็อปนะครับคันนี้เป็นสีพิเศษเป็นสีเทานะหายากนะครับส่วนใหญ่จะเจอแต่สีขาวแล้วก็สีดำนะครับ คันนี้ผมซื้อมาแล้วนะเดี๋ยวเอามาเปิดสภาพตัวถังให้ดูกันนะครับด้านในเครื่องอะไรเดิมๆหมด ไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะครับสภาพของเหลวเป็นปกติดีหมดตัวรถเนี่ยเป็นตัวรถเดิมๆเลยนะมีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ คันนี้ลูกค้าดูแลดีมากนะครับสีเนี่ยคือเรียกได้ว่าไม่มีต้องเก็บงานเลยนะ นี่ด้านในนะครับ ก็เป็นระบบ Push Start นะครับ ออปชั่นเนี่ยให้มาเยอะมากคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 29,000 กิโลเมตรนะยังไม่ถึง 30,000 นะครับ นี่ภายในนะครับให้ดูก่อน ภายใน เบาะมิกกี้เมาส์นะครับเป็นตัวท็อปปรับไฟฟ้านะครับเหยียดขาได้ นี่ นี่ดูรอยเม็ดอาร์คที่เสา B นี่ เดิมๆนะครับคันนี้ใครได้ไปผมบอกได้เลยคุ้มมากนะครับ ก็ตรวจสภาพกันเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็น คลิปที่ถ่ายทำตอนที่เรา ดูรถแล้วก็ซื้อรถกันเสร็จแล้วนะครับประตูเป็นประตูสไลด์อัตโนมัตินะครับ ด้านท้าย นี่ ทะเบียนสวยนะครับ5997สีทุกจุดเนี่ยยังสภาพดีหมดนะครับยังไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนี่เปิดฝาท้ายด้วยรีโมท โดยอัตโนมัติเช่นกันนะครับ Alphard กับ Vellfire เนี่ยคือทรงมันคล้ายกันมากอะไรบางตัวเนี่ยสามารถใช้แทนกันได้เลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับร่องน้ำอะไรเดิมๆหมดเลยนี่ก็ตรวจสภาพกัน มาดูหลุมรองยางอะไหล่กันบ้างนะครับด้านล่างนี่ ยางอะไหล่ของคันนี้เนี่ยก็ยังมีชุดผ้าคลุมนะครับที่คลุมมาอยู่ให้เป็นล้อแม็กมาเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานกันเลยก็ว่าได้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับนี่อยู่ด้านนี้นะสามารถใส่ของลงไปใส่สัมภาระลงไปได้เล็กน้อยนะครับ ตัวเบาะด้านหลังนะครับสามารถ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับถ้าเกิดรู้สึกว่า นั่งแล้วมันเหยียดขาได้ไม่ตรงหรือว่ามันเมื่อยนะครับขาเข่าเนี่ยไปชนเบาะด้านหน้าเราก็สามารถถอยเบาะออกมาได้นะครับ นี่ก็จะมีตัว ที่วางแขนนะครับให้ทั้งสองเบาะเลย ฝาท้ายเป็นเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ ให้ดูค่อยๆปิดลงไปแบบนี้ ประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็น ประตู ไฟฟ้านะครับสามารถกดเปิดปิดที่รีโมทได้อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องโดยสารนะครับเบาะ ข้างคนขับก็จะเป็นไฟฟ้านะครับผู้โดยสารก็เป็นไฟฟ้าเช่นกันแอร์เป็นออโต้นะครับ นี่ ด้านบนก็จะมีสลูปของฝั่ง คนขับนะครับฝั่งด้านหน้าแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีสลูปบานใหญ่อีกบานหนึ่งเช่นกันนะครับหลอดไฟ เรือนเก๋งเป็นตัวหลอด LED นะครับให้ความสว่างสีขาวแบบนี้เลย นี่ สภาพของเบาะคันนี้นี่ก็คือใหม่เลยนะไม่มีขาดไม่มีเปื่อยนะครับ นี่ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ขนาดก็จับถนัดมือดีนะครับผมลองขับแล้วหมุนมือเดียวเนี่ยก็โอเคเลยนะขับทางไกลสบายนะครับ คันนี้เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ๆเลย ดูด้านหลังกันหน่อยนะครับเบาะแถวหลังสุดเนี่ยก็นั่งสบายนะคือนั่งสบายเลยแหละเหยียดขาได้อะไร ได้หมดนะครับ นี่ก็มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้อีกด้วย ด้านบนก็จะเป็นตัวซันรูฟนะครับ นี่บรรยากาศภายในห้องโดยสารก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถ VIP เลยก็ว่าได้นะครับนี่ก็จะเป็นการทดลองนั่งทดลองปรับเบาะให้เห็นนะครับนี่ด้านล่างนี่ก็จะเป็นปรับการ เหยียดขานะครับ นี่ปรับแล้วนอนได้เลยนะครับเรียกได้ว่านั่งทางไกลเนี่ยสบายไปต่างจังหวัดหลายๆชั่วโมงก็ได้นะครับสบายนะ ปรับทดลองเบาะให้ดูนะครับ ด้านบนนะครับก็มีตัว หน้าจอมาให้นะครับสามารถลิงก์ DVD หรือว่า YouTube อะไรได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปิดซันรูฟให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจอลงมาให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นการเปิดปิดซันรูฟนะครับ นี่แสงก็จะส่องสว่าง นี่ก็จะจอนะครับจอด้านบนจะอยู่ตรงนี้เลย แต่นี่ผมไม่ได้เปิดทดลองใช้ให้ดูนะแค่เปิดให้ดูว่าจอมันขนาดประมาณไหนนะครับ ก็รับซื้อรถทั่วประเทศไทยนะครับรถญี่ปุ่นรถยุโรป ทักมาได้หมดนะครับ นี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับผมไปวิ่งไปดูรถให้ถึงที่ได้เลยนะครับตกลงราคากันได้จ่ายเงินโอนเงินปิดงานกันนะครับ กระจกมองหลังนะครับปรับเป็นกล้องได้ อย่างที่เห็นก็จะเป็นกล้องนะครับสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับนี่ก็ เห็นด้านหลังนะครับชัดเจน อันนี้ก็เป็นการตรวจเสา B นะครับด้านซ้ายมือนะครับหรือว่าฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะครับแล้วก็เอกสารในเก๊ะนะครับที่เห็นในคลิปที่จะ อาจจะดูไม่ค่อยละเอียดเลยนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นการซื้อมาแล้วนะแค่มาถ่ายรีวิวให้ทุกๆท่านได้ชมกันเฉยๆนะครับทุกอย่างก็ครบสมบูรณ์ดีนะครับมีประกันชั้น1กุญแจ2ดอกนะครับ นี่ ก็สำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ